You're listening to The Summary.
ยินดีต้อนรับสู่การแลกเปลี่ยนมุมมองครับ วันนี้เราจะมาพิจารณากันถึงสถานะทางเศรษฐกิจของผู้สูงอายุในประเทศไทยนะครับเอ่อโดยจะใช้ข้อมูลจากการสำรวจประชากรสูงอายุครั้งล่าสุดเลย คือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลชุดใหญ่ที่น่าสนใจมาก ให้ภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงวัยในหลาย ๆ มิติเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ และคำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือว่า ข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันสะท้อนภาพความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่เพียงพอสำหรับผู้สูงอายุไทยแล้ว จริง ๆ หรือ หรือว่าเอ่อในทางกลับกันมันกำลังชี้ให้เราเห็นถึงความเปราะบาง แล้วก็ความท้าทายที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ ซึ่งอาจจะต้องการการดูแลที่ที่มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าคะ
ครับ ในมุมมองของผมนะครับ ผมคิดว่าข้อมูลจากการสำรวจครั้งนี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าระบบการดูแลแล้วก็การสนับสนุนผู้สูงอายุไทยในปัจจุบันอ่ามีความเข้มแข็งระดับหนึ่งเลยนะครับ มีปัจจัยหลายอย่างที่ช่วยค้ำจุนคุณภาพชีวิตทางเศรษฐกิจของผู้สูงวัยอยู่ครับผม
ค่ะ ส่วนดิฉันอยากจะชวนมองอีกด้านหนึ่งนะคะว่า ภายใต้ตัวเลขที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันอาจจะมีความท้าทาย มีความเปราะบางซ่อนอยู่ ซึ่งทำให้ภาพรวมความมั่นคงทางเศรษฐกิจของผู้สูงอายุ อาจจะยังอืมไม่น่าไว้วางใจเท่าที่ควรก็ได้ค่ะ จากข้อมูลชุดเดียวกันนี่แหละค่ะ
ครับ ถ้างั้นผมขอเริ่มจากจุดแข็งที่ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากในสังคมไทยก่อนนะครับ ก็คือเรื่องการสนับสนุนจากครอบครัวครับ ข้อมูลนี้ชี้ชัดเลยนะครับว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ยังได้รับการดูแลทางการเงินจากบุตรหลานอยู่ คือพบว่าเกือบเกือบเจ็ดใน สิบ หรือร้อยละ หกสิบแปดจุดสอง นะครับ ของผู้สูงอายุที่อาศัยกับลูกเนี่ยได้รับเงินจากลูกในบ้าน แล้วก็ที่น่าสนใจกว่านั้นคือกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยละ แปดสิบจุดสอง ของผู้สูงอายุที่ไม่ได้อยู่กับลูก ก็ยังได้รับเงินสนับสนุนจากลูกที่อยู่ต่างบ้าน ตัวเลขนี้สูงมากนะครับ มันสะท้อนถึงวัฒนธรรมความกตัญญูการพึ่งพิงกันในครอบครัวที่ผมว่ายังเหนียวแน่นอยู่ นอกจากนี้นะครับผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ยังคงทำงานอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุตอนต้นคือช่วง หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เพราะว่าเกือบครึ่งนะครับราวๆร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ยังคงทำงานอยู่ อันนี้มาแสดงให้เห็นว่าท่านยังมีศักยภาพนะยัง active แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ได้เป็นภาระอย่างเดียว ในส่วนของภาครัฐเองก็มีกลไกพื้นฐานรองรับนะครับ อย่างที่ทราบกันดีก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนี้เป็นเงินช่วยเหลือรายเดือนแบบถ้วนหน้าสำหรับผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเพิ่มเติม และที่สำคัญมากๆเลยคือ หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบัตรทอง อันนี้ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลให้กับคนไทยเกือบทั้งหมดเลย อันนี้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพได้มหาศาลจริง ๆ ครับ ปิดท้ายอีกนิดด้วยเรื่องพฤติกรรมสุขภาพโดยรวมที่ค่อนข้างดีนะครับ เช่น ส่วนใหญ่ทานผักผลไม้เป็นประจำ อัตราการดื่มสุราหรือสูบบุหรี่ก็น้อยค่อนข้างต่ำ ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพในระยะยาวได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ดิฉันไม่เถียงเลยนะคะว่าข้อมูลเหล่านั้นมีอยู่จริง แต่ว่าพอเรามองลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ยค่ะ มันกลับมีอีกด้านที่ที่น่ากังวลซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะ ประเด็นเรื่องการทำงานของผู้สูงอายุนะคะ แม้สัดส่วนเกือบครึ่งในกลุ่มวัยต้นจะดูดูดีนะคะ แต่พอไปดูว่าทำงานอะไรเนี่ยจะพบว่าส่วนใหญ่เลยค่ะ เกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยละ หกสิบสามจุดเจ็ด เป็นผู้ทำงานส่วนตัวที่ไม่มีลูกจ้างนะคะ แล้วก็อีกประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ร้อยละ สิบหกจุดสาม เป็นการช่วยธุรกิจครัวเรือนโดยไม่ได้รับค่าจ้างตอบแทน คือลักษณะงานแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วรายได้มันจะไม่แน่นอนค่ะ ขาดความมั่นคง แล้วก็ไม่มีหลักประกันทางสังคมเหมือน เหมือนพนักงานบริษัทหรือข้าราชการ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ลองดูเหตุผลที่ผู้สูงอายุยังทำงาน แม้เหตุผลอันดับหนึ่งคือ สุขภาพยังดีอันนี้จริงค่ะ แต่เหตุผลอันดับสองที่ตามมาติดๆเลยด้วยสัดส่วนสูงถึงกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์คือจำเป็นต้องหารายได้เลี้ยงชีพตนเองหรือครอบครัวค่ะ ตัวเลขนี้มันมันฟ้องนะคะว่าการทำงานของผู้สูงอายุจำนวนมาก อาจจะไม่ใช่เพราะอยากทำอยาก active หรือใช้เวลาว่าง แต่มันเป็นเพราะความจำเป็นบีบคั้นมากกว่า นอกจากนี้ค่ะ ข้อมูลโครงสร้างประชากรก็เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ ดัชนีการสูงอายุของไทยพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ แล้ว หมายความว่าจำนวนประชากรสูงอายุแซงหน้าจำนวนประชากรเด็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันสอดคล้องกับอัตราส่วนพึ่งพิงวัยสูงอายุที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแปลง่าย ๆ เลยก็คือ คนวัยทำงานหนึ่งคนเนี่ยต้องแบกรับภาระดูแลผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นทำให้การพึ่งพาลูกหลานที่ดูเหมือนจะดีในปัจจุบัน อย่างตัวเลขที่คุณยกมาเนี่ย มันมีความเสี่ยงในอนาคตสูงมากนะคะ เพราะคนที่เป็นเสาหลักในการดูแลก็มีจำนวนน้อยลง แล้วก็ตัวผู้สูงอายุเองบางส่วนก็ยังต้องให้เงินช่วยเหลือลูกหลานอยู่ด้วยซ้ำนะคะ พบว่าเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้สูงอายุที่อยู่กับลูก ยังให้เงินลูกอยู่เลย แล้วก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้อยู่กับลูกก็ยังส่งเงินให้ลูก ซึ่งมันเป็นภาระซ้อนทับไปอีก แล้วก็สุดท้ายนะคะ แม้ในรายงานสรุปจะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ในแบบสำรวจเนี่ยมีการถามถึงเรื่องหนี้สินด้วยนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยกดดันทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ที่เราอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพรวมชัดๆ จากข้อมูลที่นำเสนอมาในส่วนนี้ค่ะ
ครับประเด็นเรื่องการทำงานของผู้สูงอายุนี่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ คือผมมองว่าการที่ผู้สูงอายุจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มวัยต้นเกือบครึ่งหนึ่งยังทำงานอยู่เนี่ย มันสะท้อนพลังแล้วก็ศักยภาพนะครับ เหตุผลอันดับหนึ่งที่พวกท่านบอกว่ายังทำงานก็คือ สุขภาพยังแข็งแรง ยังมีแรงทำงาน ซึ่งเกินครึ่งของผู้ที่ทำงานตอบแบบนี้เลย มันบอกเราว่าผู้สูงอายุกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้รอรับการพึ่งพิงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมได้ การทำงานยังช่วยให้รู้สึกมีคุณค่า มีสังคม ไม่เหงาด้วยนะครับ
ค่ะ ดิฉันกลับมองต่างมุมนิดหนึ่งนะคะ แม้เหตุผลเรื่องสุขภาพแข็งแรงจะมาเป็นอันดับหนึ่งจริง แต่ตัวเลขที่ตามมาติดๆเลยคือ ต้องหารายได้เลี้ยงชีพ ที่สูงถึง สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นั้น ดิฉันว่ามันมีความหมายมากนะคะ มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีความจำเป็นทางเศรษฐกิจอยู่เบื้องหลังอย่างมีนัยสำคัญ แล้วพอเอามาประกอบกับข้อมูลที่ว่า งานส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุคือการทำงานส่วนตัวแบบไม่มีลูกจ้าง หรือช่วยงานที่บ้านโดยไม่ได้ค่าจ้าง ซึ่งเป็นงานที่รายได้ไม่แน่นอน แล้วก็ไม่มีสวัสดิการอะไรมารองรับ มันยิ่งทำให้ดิฉันอดคิดไม่ได้ค่ะว่า การทำงานของคนกลุ่มนี้จำนวนไม่น้อยเลย อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่เกิดจากความสุข หรือความต้องการมีส่วนร่วมอะไรหรอกคะ แต่เป็นความจำเป็นที่บีบคั้นให้ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมากกว่าหรือเปล่าคะ มันเป็นภาพสะท้อนของความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่ไม่เพียงพอหรือเปล่าคะ
อืม นั่นก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ที่ต้องรับฟังครับ แต่ผมคิดว่าเราต้องมองในภาพรวมด้วย การที่ผู้สูงอายุยังสามารถทำงานหาเลี้ยงชีพได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ก็ยังถือเป็นเรื่องที่ดีกว่าการไม่มีงานทำและไม่มีรายได้เลยนะครับ รูปแบบการทำงานส่วนตัวหรือช่วยธุรกิจครอบครัว ก็อาจจะเป็นรูปแบบที่เหมาะสมกับบริบท แล้วก็วิถีชีวิตของผู้สูงอายุในหลาย ๆ พื้นที่ของไทยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ท่านได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความสามารถที่มีอยู่ต่อไปได้ด้วยครับ
ค่ะ ดิฉันเข้าใจประเด็นนั้นนะคะ แต่ความกังวลหลักของดิฉันก็ยังอยู่ที่ความไม่แน่นอน แล้วก็ความไม่ยั่งยืนของรายได้จากงานลักษณะนี้มากกว่าค่ะ ทีนี้เราลองมาดูประเด็นเรื่องการเกื้อหนุนจากบุตรกันบ้างไหมคะ ซึ่งเป็นอีกเสาหลักหนึ่งที่คุณได้ยกขึ้นมา
ได้เลยครับ ผมคิดว่าข้อมูลเรื่องนี้ชัดเจนมากนะครับ ตัวเลขผู้สูงอายุที่ได้รับเงินสนับสนุนจากบุตร ทั้งที่อยู่บ้านเดียวกัน คือเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่อยู่คนละบ้านกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันมันสูงมากจริง ๆ ครับ นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์เลยที่ตอกย้ำว่า วัฒนธรรมความกตัญญูการดูแลกันในครอบครัว ยังคงเป็นกลไกสำคัญในระบบสวัสดิการแบบไม่เป็นทางการของสังคมไทยเรา เป็นเสาหลักที่ค้ำจุนผู้สูงอายุจำนวนมากมาโดยตลอดครับ
ตัวเลขสูงจริงค่ะ อันนี้ยอมรับ แต่ดิฉันกลับมองว่าการพึ่งพิงรายได้จากบุตรเป็นหลักเนี่ย มันมีความเสี่ยงแล้วก็ความไม่แน่นอนสูงมากนะคะ อย่างแรกเลยสถานะทางเศรษฐกิจของบุตรเองก็ไม่ใช่ว่าจะมั่นคงเสมอไปนะคะ พวกเขาอาจจะมีภาระของตัวเอง ทั้งครอบครัวของเขาเอง ไหนจะต้องดูแลพ่อแม่ของคู่สมรสด้วย หรืออาจจะตกงานรายได้ลดลง คือมันผันผวนได้ตลอดเวลาค่ะ อย่างที่สอง แนวโน้มโครงสร้างครัวเรือนกำลังเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยค่ะ ข้อมูลชี้ว่าสัดส่วนผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่คนเดียวตามลำพังเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
จากไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อสัก สามสิบ ปีก่อน ตอนนี้กลายเป็นเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้มันส่งผลต่อรูปแบบและความใกล้ชิดในการเกื้อหนุนแน่นอนค่ะ การอยู่คนเดียวอาจทำให้การดูแลช่วยเหลือ หรือการส่งเสียเงินทองทำได้ยากขึ้น หรือไม่สม่ำเสมอเท่าเดิม และอย่างที่ดิฉันได้พูดไปตอนต้น อย่าลืมว่ามีผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งไม่น้อยเลยนะคะ ที่ยังต้องให้เงินช่วยเหลือลูกหลานอยู่ด้วยซ้ำมันซับซ้อนกว่าแค่การรับฝ่ายเดียวนะคะ ดังนั้นการมองว่าการพึ่งพาลูกเป็นจุดแข็งอย่างเดียวเลยเนี่ย อาจจะเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าคะ มันอาจจะเป็นจุดเปราะบางที่สำคัญมากในอนาคตก็ได้นะคะ
ครับผมยอมรับครับว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครัวเรือนเป็นความท้าทายสำคัญ แต่แต่ตัวเลขการได้รับเงินสนับสนุนที่ยังสูงมากในปัจจุบัน ก็ยังแสดงให้เห็นว่าสายสัมพันธ์และการเกื้อกูลในครอบครัวยังคงทำงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แม้ว่าอนาคตอาจจะต้องมีการปรับตัวตาม ส่วนการที่ผู้สูงอายุบางส่วนให้เงินบุตร ก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือตามสมควร หรือเป็นการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ของครอบครัว ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในสังคมไทยครับ
ประเด็นนั้นก็น่าสนใจค่ะ แต่ดิฉันยังคงให้น้ำหนักกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนของการพึ่งพิงบุตรในระยะยาวอยู่ดีค่ะ ทีนี้เรามาดูเสาหลักสุดท้ายที่พูดถึงกัน คือสวัสดิการจากภาครัฐบ้างดีกว่าค่ะ
ถูกต้องครับ ภาครัฐก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการสร้างตะข่ายความปลอดภัยทางสังคม อย่างที่กล่าวไปแล้ว มีกลไกหลักๆ คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนี้ให้แบบถ้วนหน้าทุกคนที่อายุครบ หกสิบ ปี ถือเป็นหลักประกันรายได้พื้นฐานขั้นต่ำ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มุ่งเป้าช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยโดยเฉพาะ แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทอง อันนี้สำคัญมากๆ เพราะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ และน่ากังวลที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ ทำให้คนไทยส่วนใหญ่เข้าถึงการรักษาพยาบาลได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมากนัก เอ่อแม้จำนวนเงินจากเบี้ยยังชีพ หรือบัตรสวัสดิการอาจจะไม่สูงมาก แต่มันก็เป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานที่ช่วยประคับประคองได้ โดยเฉพาะเมื่อรวมกับสิทธิการรักษาฟรีครับผม
ค่ะ ดิฉันยอมรับว่ากลไกเหล่านี้มีอยู่จริงค่ะ แต่คำถามสำคัญที่ต้องถามดัง ๆ เลยคือ มันเพียงพอแล้วหรือยังคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลักร้อยต่อเดือนในปัจจุบันเนี่ยเพียงพอสำหรับการดำรงชีพจริง ๆ หรือคะ ในภาวะที่ค่าครองชีพมันสูงขึ้นทุกวันแบบนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีเงื่อนไขการคัดกรองนะคะ ไม่ใช่ผู้สูงอายุทุกคนที่มีความเดือดร้อนจะเข้าถึงได้ ส่วนบัตรทองแม้จะช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลได้มาก ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยเรื่องค่ากินอยู่ ค่าเดินทางหรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ดิฉันคิดว่าข้อมูลที่น่าสนใจมากคือ การสำรวจพบว่าในกลุ่มผู้สูงอายุที่ปัจจุบันไม่ได้ทำงานเนี่ยมีถึงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ตอบว่าต้องการทำงาน แต่ยังหางานไม่ได้หรือไม่มีงานให้ทำ ตัวเลขนี้มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนทางอ้อมได้ไหมคะว่า สวัสดิการที่มีอยู่มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขารู้สึกมั่นคงพอจนต้องดิ้นรนหางานทำเพิ่มเติมอีก
ครับผม เห็นด้วยครับว่าประเด็นเรื่องความเพียงพอของสวัสดิการ โดยเฉพาะเบี้ยยังชีพ เป็นเรื่องที่ต้องมีการทบทวนแล้วก็พัฒนาต่อไปอยู่เสมอ แต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าการมีหลักประกันพื้นฐานเหล่านี้อยู่ ก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนไปได้มากจริง ๆ โดยเฉพาะบัตรทองที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสุขภาพ ได้อย่างมีนัยสำคัญเลย ลดความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อเจ็บป่วย ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของผู้สูงอายุทั่วโลกนะครับ ส่วนการที่ผู้สูงอายุบางส่วนยังต้องการทำงาน อาจจะอาจจะไม่ได้มาจากแค่เรื่องเงินไม่พอเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะอยากรู้สึกมีคุณค่า อยากมีสังคม หรืออยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็เป็นไปได้ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ จากการพิจารณาข้อมูลการสำรวจประชากรสูงอายุ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในมุมมองของผม แม้จะมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่สถานะทางเศรษฐกิจของผู้สูงอายุไทย ยังคงมีปัจจัยค้ำจูนที่สำคัญอยู่หลายด้านครับ ทั้งการเกื้อหนุนที่ยังเข้มแข็งจากครอบครัว สะท้อนจากตัวเลขการได้รับเงินจากบุตรที่สูงมาก การที่ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยยังคงทำงานสร้างรายได้ให้ตนเองได้ และระบบสวัสดิการขั้นพื้นฐานจากภาครัฐ โดยเฉพาะหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ครอบคลุม สิ่งเหล่านี้ประกอบกันทำให้เห็นว่า ระบบสนับสนุนผู้สูงอายุในสังคมไทยยังทำงานได้ดีในระดับหนึ่งครับผม
ค่ะ ในขณะที่ดิฉันมองว่าข้อมูลชุดเดียวกันนี้เมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียดแล้วเนี่ย มันกลับฉายภาพความเปราะบาง และความท้าทายทางเศรษฐกิจที่น่ากังวลไม่น้อยเลยค่ะ ทั้งลักษณะงานของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่ยังขาดความมั่นคง แล้วก็รายได้ก็ไม่แน่นอน การพึ่งพิงบุตรก็มีความเสี่ยงสูงในระยะยาว จากโครงสร้างประชากรและครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนสวัสดิการจากรัฐแม้จะมีอยู่ แต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอที่จะรองรับค่าครองชีพและความต้องการที่แท้จริงในสังคมสูงวัยได้อย่างเต็มที่นะคะ ยังไม่นับรวมประเด็นเรื่องหนี้สินที่แม้จะมีการสำรวจแต่ยังไม่มีข้อมูลสรุปออกมา ซึ่งอาจจะเป็นอีกปัจจัยกดดันสำคัญที่ซ่อนอยู่ค่ะ
ครับ การที่เราได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองจากข้อมูลชุดเดียวกันแบบนี้ ก็ช่วยทำให้เห็นภาพสถานการณ์ของผู้สูงอายุในมิติที่ซับซ้อนแล้วก็รอบด้านมากขึ้นนะครับ คงไม่มีคำตอบง่ายๆ ว่าดีทั้งหมด หรือแย่ทั้งหมด แต่เป็นภาพที่มีทั้งจุดแข็งที่เราควรจะรักษาแล้วก็ต่อยอด แล้วก็จุดอ่อนที่เราต้องร่วมกันหาทางแก้ไขต่อไปครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และแน่นอนว่าข้อมูลจากการสำรวจประชากรสูงอายุ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดนี้ ยังมีประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจและมีความสำคัญอีกมากมายเลยนะคะ ทั้งในมิติเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจ การมีส่วนร่วมในสังคม แล้วก็ความเป็นอยู่ในด้านต่าง ๆ ซึ่งการนำข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาอย่างรอบด้าน จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจแล้วก็วางนโยบาย เพื่อรองรับสังคมสูงวัยของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของผู้สูงอายุต่อไปค่ะ